สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา present Final Project นะครับ
ของวิชา ดี เอ็ม เค สามสองสาม Section สามศูนย์เก้า ดี ครับ
อ่าในหัวข้อนะครับ การสร้างและโปรโมทบทความ เอส อี โอ นะครับสำหรับหลักสูตรการตลาดดิจิตอลมหาลัยกรุงเทพนะครับผม ไปดูกันเลยคร
ครับ
ับ ครับผมมาส่วนแรกก่อนนะครับ เราจะวิเคราะห์วิเคราะห์ภาพรวมของมกรุงเทพก่อนนะครับผมผ่านเครื่องมือที่เรียกว่า SWOT นะครับ อย่างแรกนะครับ จุดแข็งของมหาลัยกรุงเทพหลักสูตรการตลาดดิจิตอลนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกทันสมัยนะครับ มีอุปกรณ์ที่ครบเครื่องมือนะครับ มีความทันสมัยนะครับทำให้นักศึกษาใช้ได้ง่ายนะครับ ต่อมาครับเครือข่ายในอุตสาหกรรมนะครับมกรุงเทพนะครับมีพันธมิตรเครือข่ายหลายอย่างนะครับทำให้นักศึกษามีที่ฝึกงานแน่นอนครับผมต่อมาครับหลักสูตรทันสมัยนะครับ การตลาดดิจิตอลครับควรจะเป็นหลักสูตรที่ต้องทันสมัยตลอดเวลานะครับทำให้เอ่อมกรุงเทพนะครับเขามีการ active ตลอดเวลานะครับหลักสูตรมีความทันสมัยนะครับ ส่วนของจุดอ่อนนะครับ จุดอ่อนของ ดี เอ็ม เค นะครับก็คือภาพลักษณ์ของหลักสูตรครับภาพลักษณ์ของหลักสูตรสาขาการตลาดนะครับมักถูกเข้าใจผิดนะครับว่าเป็นหลักสูตรที่ง่ายไม่ต้องใช้ทักษะอะไรเลยนะครับทำให้บางคนมองว่าเอ๊ะหลักสูตรนี้อาจจะไม่ไม่ต้องไม่ต้องเรียนหนักก็ได้ครับหาตาม Google ก็ได้นะครับ แต่ความจริงจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ต่อมาครับเรื่องของโอกาสนะครับก็คือเทรนด์การตลาดดิจิตอลนะครับ ช่วงนี้นะครับเทรนด์การเทรนด์การตลาดดิจิตอลมาแรงนะครับ เพราะว่าโลกเรานะครับธุรกิจเริ่มเข้ายุคออนไลน์มากขึ้นนะครับ ทุกคนเริ่มซื้อของผ่านออนไลน์นะครับแทบไม่มีใครเดินออกไปซื้อของเลยใช่ไหมครับ นั่นเป็นเทรนด์ของการตลาดดิจิตอลครับทำให้หลาย ๆ ธุรกิจนะครับต้องการที่จะชิงพื้นที่ในการตลาดเอ่อในโลกออนไลน์นะครับทำให้เทรนด์การเทรนด์การตลาดดิจิตอลกำลังมาแรงนะครับ ต่อมาครับส่วนสุดท้ายนะครับในเรื่องของอุปสรรคเนี่ยอุปสรรคเนี่ยเขาจะมีเรื่องมีการแข่งขันกับสถาบันอื่นนะครับณปัจจุบันเนี่ยเพราะว่าเอ่อจากที่เกิดมาครับโอกาสก็คือมีเยอะมากใช่ไหมครับทำให้หลาย ๆ มหาลัยนะครับ เริ่มทำหลักสูตรการตลาดดิจิตอลมากขึ้นครับทำให้เรามีคู่แข่งมหาศาลนะครับผม ต่อมาครับการคาดหวังของนักศึกษาต่อการเรียนการสอนนะครับ นักศึกษานะครับไม่สามารถได้รับทักษะหรือประสบการณ์ที่ตอบโจทย์ตลาดได้จริงตามที่พวกเขาคิดนะครับ เพราะว่าอาจจะด้วยการขาดโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับการธุรกิจจริง ๆ นะครับผม
ส่วน analysis ของมหาลัยหอการค้านะครับ จุดแข็งก็คือหลักสูตรที่มีความทันสมัยแล้วมีหลักการสอนที่ชัดเจนทำให้คนเข้าใจง่ายครับ มหาลัยที่มีภาพลักษณ์เกี่ยวกับธุรกิจโดยเฉพาะเพราะมีความน่าเชื่อถือครับ ส่วน connection มี connection ที่หลากหลายครับ มีคนดังหรืออินฟลูเอนเซอร์ของหลักสูตรที่มาช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือของมหาลัยหอการค้าได้ครับ มาที่ weakness นะครับ จุดอ่อนคือพรีเซนเตอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์บางคนยังไม่มีความน่าเชื่อถือเท่าที่ควร การตลาดดิจิทัลของการตลาดดิจิทัลนะครับ เช่นบี้เดอะสกานะครับ มหาลัยที่มีขนาดเล็กเกินไปรองรับผู้คนที่เข้ามาสมัครจำนวนมากได้ไม่ดีพอครับ มาที่โอกาสนะครับ ธุรกิจเข้าสู่ช่วงยุคที่ใช้ดิจิทัลมากขึ้นนะครับทำให้อาชีพนักการตลาดดิจิทัลเป็นเป็นที่ต้องการของหลายบริษัทครับ เด็กรุ่นใหม่อยากเป็นนักธุรกิจกันมากขึ้นทำให้การตลาดของหลักสูตรเกี่ยวกับธุรกิจมีมากขึ้นเรื่อยๆครับ มาที่อุปสรรคนะครับ การแข่งขันในหลักสูตรนี้มีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงครับ ภาพลักษณ์ของมอเอกชนนะครับ ที่ทำให้ เราเวลาเราไปสมัครงานนะครับ ไม่ได้ดีเท่ามอรัฐครับ หลักสูตรการตลาดดิจิทัลครับ ที่ต้องทำให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเป็นหลักสูตรที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆครับ
ก็ต่อมานะครับเราจะมาดูในเรื่องของการออกแบบโครงสร้างเว็บไซต์นะครับผม อย่างแรกนะครับโฮมเพจหน้าแรกนะครับ ก็คือแนะนำการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักสูตรการตลาดดิจิทัลนะครับผม แล้วก็เราจะได้ดูเรื่องของภาพลักษณ์ของมหาวิทยาลัยด้วยครับผม แล้วก็เราจะมี backlink ที่ยังที่ไปยังหน้าสมัครเรียน about us contact us นะครับผม ต่อมาจะเป็นตัว about us นะครับผมเกี่ยวกับเรานะครับผมเอ่อจุดเริ่มต้นจะเป็นจุดเริ่มต้นประวัติความเป็นมาของมหาวิทยาลัยนะครับ เมื่อเรียนที่นี่จะได้อะไรกลับมาบ้างนะครับผม แล้วก็จะเป็นโปรไฟล์ครับของอาจารย์ผู้ฝึกสอนของ เอ่อคณะการตลาดดิจิทัลนะครับผม ก็โปรแกรมหลักสูตรนะครับผม ก็จะแนะนำเนื้อหาข้อมูล ต่างๆที่จะได้รับเมื่อเข้ามาเรียนที่คณะการตลาดดิจิทัลนะครับผม แล้วก็ค่าเทอมจะมีค่าเทอมและแนะนำหลักสูตรเอ่อของ การเรียนและระยะเวลาเรียนครับผม แล้วก็จะมีแผนการ เรียนของคณะการตลาดดิจิทัลนะครับผม แล้วก็มีเป็นตัวรายวิชาด้วยครับ ก็ต่อมานะครับผม เอ่อจะเป็นค่าเล่าเรียนนะครับผม ก็จะมีการเอ่อแนะนำข้อมูลการเรียนการสอนของวิชานะครับผม และในคณะการตลาดดิจิทัลนะครับผมก็ตลอดหลักสูตรนะครับผมก็เป็น <coughs> นำข้อมูลมูลค่าอะไรประมาณนี้ครับผม แล้วก็จะมีในเรื่องของทุนการศึกษานะครับผมจะเป็นตัวของกยศครับผม แล้วก็บทความนะครับผมจะเป็น Content Pillar นะครับผมของมหาวิทยาลัยนะครับผม แล้วก็จะมีสมัครเรียน มี choice ให้เลือก รูปแบบในการเรียนของคณะการตลาดดิจิทัลนะครับผม ก็ให้ข้อมูลวันในการลงเรียนและตารางเรียนและในแต่ละเทอมครับผม แล้วก็ contact ครับให้ข้อมูลที่สามารถติดต่อกับมหาลัยได้ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ เบอร์โทรไลน์เฟซบุ๊กครับผม แล้วก็จะมีตัวของ location สถานที่อยู่ของมหาลัยด้วยครับผม
Content Pillar นะครับหรือบทความที่เราจะเติมอยู่ในทุกๆวันนะครับ มีทั้งหมด ห้า หมวดหมู่ครับ หมวดหมู่แรกนะครับ ข่าว ข่าวคือการอัปเดตของสาขาเรานะครับ อย่างการเรียนการตลาดดิจิตอลมกรุง ดี เอ็ม ไอ แปดสาขาน่าสนใจที่สายบริหารไม่ควรพลาดครับ หมู่รีวิวหมวดหมู่รีวิวนะครับ เป็นหมวดหมู่ที่เด็ก Gen Z ชอบมากๆครับ เพราะว่า เด็ก Gen Z เนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ชอบดูการรีวิวมากครับ อย่างพร้อมรีวิวเป็นเจ้าของแบรนด์ตัวจริงครับ หมวดหมู่สัมภาษณ์นะครับ เป็นการสร้างความน่าเชื่อถือของสาขาเราครับ อย่างการสัมภาษณ์สดจากรุ่นพี่ในหลักสูตรการตลาดครับ หมวดหมู่ความรู้การตลาดนะครับ เป็นหมวดหมู่ที่สร้างความน่าเชื่อถือเหมือนกันครับ อย่างวิธีการทำ เอส อี โอ เบื้องต้น หรือการวางโครงสร้าง ad Facebook ครับ หมวดหมู่วิจัยนะครับ เป็นหมวดหมู่ที่ สร้างความน่าเชื่อถือเช่นกันครับ อย่างการวิจัยด้าน เอส อี โอ เพื่อศึกษาเทคนิคต่างๆ หรือการวิจัยเพื่อหาความสัมพันธ์ระหว่างการใช้ Facebook Ad กับการเพิ่มยอดขายครับ หน้านี้นะครับเป็น วัตถุประสงค์ของแต่ละหมวดหมู่นะครับ มีดังนี้สามารถอ่านได้เลยครับ
ครับมาส่วนกันต่อเรื่องของการวางแผน keyword นะครับ อย่างแรกนะครับ บทความที่อยากจะทำอยากจะทำบทความที่มันเกี่ยวกับ Gen Z นิดนึงนะครับ ก็เลยคิดขึ้นได้ว่าเอ้ยเราลองทำ keyword เกี่ยวกับอาชีพไหมครับ เราก็เลยใช้ metric นะครับ ก็คือ Keyword Surfer นะครับ ส่วน keyword ที่ได้มานะครับ ที่มีคนสนใจก็จะมี keyword เรื่องของอาชีพเนี่ยมีคนค้นตั้ง หกหมื่นห้าพัน หกหมื่นห้าร้อย เลยนะครับ มี keyword อาชีพในอนาคต keyword อาชีพในอนาคตไม่ตกงานนะครับ keyword อันนี้ก็น่าสนใจครับ keyword อาชีพที่น่าสนใจครับ digital marketing นะครับ แล้วก็ keyword การตลาดดิจิทัลนะครับ เราจะนำ keyword พวกนี้นะครับไปสร้างเป็นบทความกันนะครับ
อ่าครับ จาก keyword ที่หามานะครับ ได้เจอข่าว Gen Z เรื่องจ้างงานที่กำลังมาแรงจึงตัดสินใจทำบทความอาชีพที่ Gen Z ไม่ต้องกังวลเรื่องตกงานนะครับ จึงเกิดเป็นบทความ ห้า อาชีพที่บริษัท ต้องการจากคน Gen Z โดยในบทความจะใช้ keyword นะครับอ่าที่คนชอบค้นกันเพื่อให้สอดคล้องกับ เอส อี โอ นะครับ ต่อมานะครับ ตัวอย่างบทความครับนะครับอ่าห้าอาชีพที่บริษัท
หาพ่อมึง ได้ ต่อมานะครับในส่วนของเทคนิค on page เอส อี โอ นะครับเราก็มาดูกันส่วนแรกครับ Content Pillar Slug นะครับ ง่ายๆครับก็คือเป็นเว็บไซต์ของ ดี เอ็ม เค บี ยู นะครับผมแล้วก็ขึ้นเป็นปุ่มปุ่มบทความเนาะแล้วก็เป็นหมวดหมู่ของข่าวครับ แล้วก็ขึ้นเป็นชื่อบทความครับห้าอาชีพที่บริษัทต้องการจากคน Gen Z ครับส่วนมาครับ ส่วนต่อมาเป็น Meta Tag ครับ Meta Tag ก็คือมี title เนาะเป็น ห้า อาชีพที่บริษัทต้องการจากคน Gen Z ก็คือชื่อบทความนั่นแหละครับ แล้วก็ description นะครับ เราก็จะยัด keyword ที่เราหามาจาก keyword surfer เมื่อกี้นะครับ ยัดมาใส่ตรงนี้ให้หมดเลยนะครับ อาชีพในอนาคตนะครับที่บริษัทต้องการจากคน Gen Z เป็นอาชีพในอนาคตไม่ตกงานสำหรับ Gen Z นะครับ มีอาชีพที่น่าสนใจหลายอย่าง เช่น การตลาดดิจิตอลนะครับ นี่ก็วงเล็บ digital marketing ไปด้วยนะครับ ต่อมาครับ ส่วนของ heading นะครับ หรือก็คือเป็น เอส อี โอ โดยตรงเลยเนาะ เป็นแบบข้อข้อความใหญ่แล้วก็ข้อความรองประมาณนี้นะครับ H หนึ่งครับ ข้อความหลักครับ ข้อความใหญ่สุด ห้าอาชีพที่บริษัทต้องการจากคน Gen Z นะครับ แล้วก็ H สองนะครับ ก็คือข้อความรองนะครับ เราก็จะตั้งเป็นในบรรดา ห้า อาชีพนะครับ ว่ามีอาชีพอะไรบ้างนะครับ ก็มี Content Creator Social Social Media Manager นะครับ Digital Marketer ยู ไอ ยู เอ็กซ์ Designer E-commerce Specialist นะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือ Ultimate Text นะครับเดี๋ยวเปิดรูปให้ดูก่อนนะครับ ก็นี่นะครับเป็นรูปนี้เนาะก็จะอธิบายว่าเป็นรูปของผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ที่มีหน้าตารูปร่างเนี่ยเป็นวัย Gen Z นะครับเขาเนี่ยมีการใส่หมวกใส่หูฟังนะครับ เสื้อของเขาก็สีน้ำตาลนะครับ ซึ่งหน้าตาเขาที่เขากำลังทำก็คือเป็นหน้าตาเหมือนคนกำลังหางานอยู่ครับ
มาครับผมก็คือการโปรโมทนะครับผม ทางเราจะโปรโมทเว็บไซต์ เอ็ม เค ผ่าน Facebook Ad โดยใช้บทความเป็นตัวล่อนะครับ ก็วัตถุประสงค์ของ Ad คือ engagement เพิ่มการมีส่วนร่วมของกลุ่มเป้าหมายนั่นคือคลิกนะครับผม แล้วก็ Facebook Ad Objective คือ ที โอ เอฟ เน้นที่ awareness consideration นะครับผม ต่อมาก็คือ Core Audience นะครับผม ตัวนี้เราจะรวมอยู่ในการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายของเราเลยนะครับผม ตัวแรกก็คือ Demographic นะครับผมจะอยู่ในช่วงอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปี ส่วนใหญ่เป็นนักเรียนนะครับผม เพศอยู่ในทุกเพศนะครับผม รายได้มักจะอยู่ในครอบครัวโดยรายได้ครอบครัวเนี่ยอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง ห้าพัน บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับผม อาชีพส่วนใหญ่ก็ยังเป็นนักเรียนนะครับผมต่อมาเป็น Geographic นะครับผมจะเป็นเขตผู้สมัครส่วนมากจะอยู่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับผม เอ่อ เช่นปทุม นนทบุรี สมุทรปราการ จังหวัด <coughs> จังหวัด <coughs> มักจะมาจากจังหวัดในภาคกลางและจังหวัดใหญ่ในภูมิภาคอื่น เช่นชลบุรี ระยอง เชียงใหม่ นครราชสีมาครับ มาแล้วครับผมจะเป็น behavioral นะครับผม ก็คือ ช่องทางการค้นหาข้อมูล ช่องค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับช่องทางออนไลน์นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok เอ่อหรือว่าเว็บไซต์ของมหาลัยครับ แล้วก็จะมีสนใจรีวิวจากนักศึกษาเก่าหรือคลิปภาพที่เอ่อ ชีวิตของนักศึกษาในรั้วมหาลัยนะครับ Psychographic นะครับผมก็คือแรงจูงใจในการเลือกเรียนการตลาดดิจิทัลนะครับผมเอ่อต้องการพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีการตลาดเพื่อรับรองโลกของอนาคตครับผม มีความสนใจในแบรนด์โซเชียลมีเดียหรือกระแสตลาดออนไลน์ด้วยครับ แล้วก็อย่างอยากเป็นนักสร้างสรรค์หรือมีอาชีพในสาย digital marketing influencer หรือ content creator ครับ
ครับส่วนต่อมาครับก็คือเป็นเรื่องของแผนภาพเบนออยเลอร์นะครับว่าเออมีใครบ้างนะครับที่จะเข้ามาดูบทความเราเนาะครับ ต่อมาครับในส่วนของ Facebook Ad Workflow นะครับส่วนต่อมาเลยครับเข้าเรื่อง YouTube Marketing เลยเนาะครับผม YouTube Marketing เนี่ยก็ง่ายๆครับเราเราจะยิง YouTube Marketing นะครับโดยลงคลิปให้อาจารย์ชลวิทย์นะครับโกนเมนกูลนะครับผมอาจารย์คนนี้ดูดีมากครับหล่อมากครับคนนี้เหมาะจะพูดที่สุดแล้วนะครับพูดถึงบทความเรานะครับก็คือห้าอาชีพเมื่อกี้นะครับผมและจบคลิปเนี่ยเขาเราก็จะให้อาจารย์เนาะพูดถึงว่าหากใครนะครับ สนใจข่าวสารน่ารู้หรืออยากจะเรียนรู้เทคนิคนะครับผมการตลาดมากกว่านี้เนาะก็สามารถคลิกเข้าไปดูที่เว็บไซต์เพื่อดึงดูดนะครับให้คน Gen Z เนี่ย มีความแบบเชื่อมั่นในอาจารย์ที่เขาพูดไปเมื่อกี้นะครับเพราะว่าหน้าตาอาจารย์ก็ได้อยู่แล้วนะครับผมก็ชิวๆเลยนะครับทำให้ภาพลักษณ์ของสาขาเราเนี่ยดูดีขึ้นมาทันทีเลยนะครับโดย YouTube Marketing เนี่ยเราจะไม่มี workflow นะครับแต่ว่าเราจะเก็บลูกค้าเหล่านี้ไว้เนี่ย เมื่อลูกค้าเนี่ยเคยคลิกแล้วนะครับก็เราจะนำเอ่อเอาคลิปเทคนิคการตลาดอื่นเนี่ยไปให้เขาดูนะครับให้เขาผูกพันกับแบรนด์ของเรานะครับให้สร้างความคุ้นชินเกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายนะครับส่วนสุดท้ายนะครับก็คือ email marketing นะครับ email marketing เนี่ยเราจะทำอะไรบ้างก็ง่ายๆครับเราก็แค่จะส่งบทความไปยังอีเมลนะครับของคนที่เคยมา Open House นะครับเพราะว่าคนที่เคยมา Open House เนี่ยเขาจะต้องมีการกรอกอีเมลนะครับเราจะใช้ในส่วนนี้นะครับ data ส่วนนี้เนี่ยเพื่อให้พวกเขารู้สึกถึงความกระตือรือร้น ของสาขานะครับผม
มาถึงนะครับ เครื่องมือที่เราจะใช้มี สอง ตัวนะครับ Keyword Surfer เพื่อดูความน่าสนใจของ Keyword นะครับ เอส อี โอ Quake นะครับ เพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยของ เอส อี โอ ครับ
โอเคนะครับ ต่อมาเราจะมาดูในเรื่องของ customer journey นะครับผม ก็คือนักเรียนมปลายกำลังอยู่ในช่วงหาอาชีพในอนาคตที่ไม่รู้ว่าจะเรียนอะไรไปเจอ ad ของข้อความ ห้า อาชีพที่บริษัทต้องการจากคน Gen Z นะครับผม นักเรียนสนใจในหัวข้อ จึงกดเข้าไปอ่านและมีอาชีพสนใจ หลังจากได้ศึกษาสนใจแล้วก็รู้ว่านะครับผม มหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยมีอาชีพตัวเองที่สนใจคือ ดี เอ็ม เค นะครับผมหรือ Digital Marketing ครับผม และได้ลองดูหน้าเพจของ ดี เอ็ม เค นะครับผมมีการดูบทความรีวิวของ ดี เอ็ม เค นะครับผมแล้วก็เกิดความสนใจในหลักสูตรนี้นะครับผมและจึงไปกดดูที่ค่าเทอมและวิชาที่ต้องเรียนต่อนะครับผม หลังจากปรึกษาพ่อแม่ดูรีวิวเรียบร้อยแล้วจึงตัดสินใจเรียนที่มหาวิทยาลัยนี้ครับผมอ๋อส่วนด้านล่างนี้ครับผมจะเป็นตัว awareness นะครับผมก็คือรับรู้ผ่าน Facebook Ad นะครับ แล้วก็จะเป็น consideration นะครับผมก็คือบทความหลักสูตรรีวิวค่าเล่าเรียนครับ แล้วก็เป็น purchase นะครับผมก็คือมหาลัยกรุงเทพครับ แล้วก็ retention นะครับผมก็คืออาจารย์ผู้สอนหลักสูตรวิชานะครับ แล้วก็ <coughs> advocacy นะครับผม ก็คือรีวิวผ่านบทความในเว็บไซต์ครับผม
ครับตัวชี้วัดความสำเร็จ เค พี ไอ นะครับ Facebook Ad มี หนึ่ง frequency คือ เจ็ด นะครับ Impression คือ สามแสนห้าหมื่น นะครับ ส่วน Reach คือ ห้าหมื่น ครับ Engagement มียอดคลิกเข้าไปคือ หมื่น ครับ ส่วน YouTube Marketing นะครับ ยอดคนดูคลิปนานเกิน หนึ่ง หนึ่งนาที สามสิบ วินาทีนะครับ ยอดคนคลิกคือ สิบเปอร์เซ็นต์ของ Reach นะครับ Email Marketing นะครับ ยอดคนคลิกคือ สิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนที่ส่งไปทั้งหมดครับ อันนี้คือรายชื่อผู้จัดทำของทุกคนนะครับ แล้วกลุ่มเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ